องค์การบริหารส่วนจังหวัดนครสวรรค์จะมีรถที่รับส่งก็คือ ยินดีต้อนรับสู่บึงบรเพ็ดที่จุดเด่นก็คือบริการรับส่งฟรีทำสิ่งดีๆให้กับอาคันตุกะที่มาเยือนนักท่องเที่ยวที่มาไม่ว่าจะเป็นมาเดี่ยวมาคู่มาเป็นหมู่คณะบอกเลยนะจ๊ะที่นี่เรามีบริการค่ะสวัสดีค่ะ น้องอะไรคะลูก
สวัสดีค่ะน้องเหมียวค่ะ
ชื่อจริง
น้องชวิสาหงสุวรรณค่ะ
แล้วก็
น้องปุ๋ยค่ะ ประภาศรีจันทร์สุวงศ์ค่ะ
คอยดูแลคือจะคอยบริการแล้วก็ให้ รายละเอียดต่างๆใช่ไหม
ข้อมูลนักท่องเที่ยวใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
ในบึงบรเพ็ดเรา
ใช่ค่ะ
ที่นี่เรามีอะไรบ้าง
อ๋อที่นี่ก็จะเป็นเน้นกิจกรรมเกี่ยวกับแหล่งท่องเที่ยวบึงบรเพ็ดค่ะไม่ว่าจะเป็นการแสดงโชว์จระเข้หวาดเสียวแล้วก็อควาเรียมค่ะซึ่งอควาเรียมก็จะมีไฮไลท์ก็คืออุโมงค์ปลาแล้วก็เป็นปลาที่สูญพันธุ์ไปแล้วก็อย่างเช่นปลาเสือตอใช่ค่ะแต่ว่าของเราในอควาเรียมมีให้นักท่องเที่ยวค่ะเข้าชมอยู่เพราะว่าเป็นเขาเรียกว่าอะไรการอนุรักษ์แล้วก็นำเข้ามาจากต่างประเทศค่ะ
นี่ โอ้ค่ะ
ใช่ค่ะ
เพื่อให้นักท่องเที่ยวได้ชมว่าปลาเสือตอตัวจริงเนี่ยเป็นแบบนี้
แล้ว
ใช่
ค่ะ แต่สีอาจจะไม่เหมือน original ของบึงบรเพ็ดค่ะ
โอ้เหรอ
เพราะว่าปลาเสือตอจริงๆของบึงบรเพ็ดคือตัวเขาจะเป็นสีเหลืองสีเหลืองทองเลย
สีเหลือง
แล้วก็คาดด้วยสีดำซึ่งคล้ายๆเสือนั่นเอง
ถ้ามานครสวรรค์โดยองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครสวรรค์บอกเลยว่าเด่นชัดมาแล้วเหมือนขึ้นสวรรค์แต่ที่สำคัญก็คือเรื่องราวของการที่มีวัตถุดิบแล้วก็ที่การมีการส่งเสริมมีการดูแลเรื่องราวของความปลอดภัยจะมีเจ้าหน้าที่อำนวยความสะดวกแต่ที่สำคัญมาที่นี่มีครบค่ะ เพราะฉะนั้นท่านผู้ชมมานครสวรรค์แวะมาเที่ยวกันเพราะว่าที่นี่เรามีอควาเรียมประมงน้ำจืดที่ ส่วนมากจะอยู่ในนครสวรรค์นะคะแต่ที่สำคัญอยู่ที่บึงบรเพ็ดค่ะแล้วก็ในแม่น้ำเจ้าพระยามาเถอะค่ะถ้าอยากจะเห็นเป็นเห็นอากัปกิริยาในการที่เขาแหวกว่ายในตามธรรมชาติของปลาเนี่ยที่นี่จะมีอุโมงค์ปลาที่องค์การบริหารส่วนจังหวัดนครสวรรค์ คัดสรรเพื่อให้ทุกท่านเนี่ยอาคันตุกะที่มาเยี่ยมมาชมมาเยือนเนี่ยได้มีความสุขในการที่จะมาชมปลานานาพันธุ์ของบึงบรเพ็ดที่สำคัญก็ยังมีช็อตเด็ดของปลาจากต่างประเทศแล้วก็สิ่งที่วิเศษก็คือเข้าชมฟรีเพราะฉะนั้นมาที่นี่นะคะอบจ.นครสวรรค์ยินดีต้อนรับเข้าอุโมงค์ปลาฟรีฟรีเดือนกุมภานี่ก็มาได้14นะคะ14กุมภานครสวรรค์ ท่านผู้ชมถ้ามานครสวรรค์เนี่ยค่ะเราจะไปเที่ยวบึงบรเพ็ดเนี่ยเราก็มีรถ AV เนี่ยค่ะที่เป็นรถไฟฟ้าสะดวกสบายไม่มีมลภาวะแล้วก็ไม่มีมลพิษที่สำคัญขับกันสบายสบายชิวๆนะคะเนี่ยคอยบริการแค่ชั่วโมงละ150 บาทแล้วก็ที่สำคัญเด่นชัดก็คือเราได้ชมบรรยากาศของริม บึงบรเพ็ดที่จุดเด็ดค่ะวันนี้มีครบค่ะที่องค์การบริหารส่วนจังหวัด คอยบริการอบจ.นครสวรรค์เยี่ยม ในนี้จะมีจระเข้ธรรมชาติอยู่ด้วยนะคะ ก็ที่นี่จระเข้จะไม่เหมือนใครเนี่ยค่ะท่านผู้ชมก็จะให้อาหารปลาเนี่ยค่ะ เราได้ทราบข่าวจากผอ.ว่าเรามี solar float เนี่ยค่ะ ซึ่งผลิตกระแสไฟฟ้า ปลอดอะไรนะครับมลพิษที่สำคัญมันไม่ใช่เรื่องนิดๆใช้ทุกอาคารที่นี่
อันนี้จะคาเฟ่ของเรานะคะ โดยพนักงานของเราเราจะมี เมนู signature ของเรา ซึ่งเป็น ผลิตภัณฑ์ที่จากท้องถิ่นของเรา นอกจากในบึงบรเพ็ดจะมีบัวแล้วเรายังมีตาล เพราะฉะนั้นเราจะนำน้ำตาลสดนะคะ น้ำตาลสดแล้วมาผสมกับกาแฟนะคะ มันจะเป็นชื่อเราจะใช้ชื่อว่า ไอบึง Coffee
ไปเป็นคาเฟ่ก็คือ
ค่ะ ใช่
มีวัตถุดิบ
กาแฟน้ำตาลสด
น้ำกาแฟน้ำตาลสดศึกษาเรียนรู้แล้วก็จะมาท่องเที่ยวก็ต้องระมัดระวังเพราะที่นี่เขาเลี้ยงแบบธรรมชาตินะคะ แล้วก็ที่ให้นักท่องเที่ยวได้มาชมกันชมการแสดงข้างในเลยค่ะ
จันทร์ถึงศุกร์เหรอครับ
จันทร์ถึงศุกร์เวลา
เวลาก็รอบแรกก็ 10:30
จ้ะแล้วก็รอบต่อไป
นะครับ รอบต่อไปก็รอบที่2ก็ 11:30นะครับ
จ้ะ
รอบสุดท้าย 3:30นะครับ
ค่ะ
อันนี้เจ้าธนินนะครับ
เจ้าธนิน
ตัวนี้อยู่กันมา13 ปีนี้แล้ว
ค่ะ
ถ้าเกิดเขาลืมตามเนี่ยเขาตกใจเห็นชุดแปลกๆเนี่ยเขาอาจจะมีอาการ
อ๋อค่ะ
ครับ ถึงแสดงกันมา13 ปีแล้วก็จริง อย่างผมก็เหมือนกัน ถ้าแต่งตัวแปลกๆลงมาเนี่ยเขาก็จะดูก่อนเลย เขาจะต้องสังเกตกลิ่นหรือว่าเสียงของผมสักอย่างหนึ่ง
อ๋ออ๋อค่ะ
ครับ
วันนี้ขอบคุณพี่สุเมธมากที่ให้กับมาธานินนะ
ครับธานินครับ
วันนี้ก็แสดงกันมา13 ปีที่สำคัญทุกวันหยุดวันจันทร์ถึงวันศุกร์หรือว่าวันหยุดนะครับฤกษ์มาชมกันที่บึงบรเพ็ดนะ
ครับผมครับ
กับฟาร์มจระเข้ของเรา
ครับ
ค่ะขอบคุณมาก
มีการแสดงวันละ6 รอบนะครับ
จ้ะ
จับเต็มมือไม่ว่าจะเป็นจระเข้หรือเสืออะไรเนี่ยเหมือนกันหมด
จับแต่มือ ต้องจับแต่มืออย่างนี้นะ
ครับจับสัมผัสเต็มมือเลยให้เขารู้
โอ้ให้เขารู้ว่าเราไม่ได้มาร้ายนะมาดีเนี่ยค่ะท่านผู้ชมแล้วเขาไม่เอาท้องแล้วไป
ใช่ครับ ใช่ครับ ทำไมอ่ะทำไมอ่ะ
นะ
จะมีอาการ
ฮะ
เย็นจะดูดาว
อ๋อ
เช้าดูนกกัน
เช้าดูนก
<laughs> เรียกว่าเย็นดูดาวเช้าดูนก แต่ปีนี้เรา ปลูกดอกไม้เสริมเพื่อให้คนได้มา ถ่ายภาพสวยๆงามๆคือเราใช้งบประมาณไม่มากเพราะเราปลูกเองของเราก็จะมีนี่แหละดูดาวดูนกอันนี้ก็เป็นของทาง
เพราะว่าบึงบรเพชรเราเป็น
คณะวิทยาศาสตร์ของราชภัฏ
แล้วนี่
เอามาให้เด็กๆ
ได้ดูได้ศึกษา
ได้ดูได้ศึกษา
ของเรามาให้บริการตั้งกล้องดูดาวในตอนกลางคืนฮะแต่ช่วงตอนนี้
ตอนคืน
ดาวยังไม่ขึ้นเราก็เลยดูดวงอาทิตย์ก่อน
ดวงอาทิตย์ที่จะตกนะ
ใช่ครับ
ดูดาวมั่งดูนกมั่งก็แล้วแต่
แต่ห้ามไม่
หรือบางทีจะดูคนมั่งก็ได้
ห้ามดูอย่างอื่น
การไปพัฒนาชุมชน
นี่สำคัญ
พัฒนาในเรื่องของอาชีพภูมิปัญญาท้องถิ่นนะผ้าทอบ้างอะไรบ้าง ที่เป็นภูมิปัญญาพื้นบ้านก็ลงไปช่วยทางราชภัฏนี่จะช่วยได้เยอะเพราะว่าเป็นชุมชนวิชาการที่มีพื้นฐานในเรื่องของทฤษฎี
จ้ะ
แล้วก็มีความรู้ Delivery ลงไปอ่ะนโยบายราชภัฏก็คือ
เยอะ
Delivery ภูมิปัญญาหรือว่าความรู้ใหม่ๆหรือนวัตกรรมใหม่ๆเนี่ยลงสู่ชุมชน
ค่ะ ค่ะ ก็คือใช้นวัตกรรมบวกภูมิปัญญานำมาถึงทางเทคนิค
ใช่นั่นแหละ ไม่ว่าจะเป็นอบจ.ไม่ว่าจะเป็นเทศบาลไม่ว่าจะเป็นอบต.
อบต.
ต้องรู้ก่อนว่ามีบทบาทหน้าที่อะไรที่นี่ไม่ใช่สภานิติบัญญัติที่จะออกกฎหมายดูแลประชาชนทั้งประเทศที่นี่ เป็นความคาดหวังของพี่น้องประชาชนซึ่งเมื่อก่อนเนี่ยอาจจะไม่ค่อยได้ดังใจในเรื่องของระบบส่วนกลาง
จ้ะ
ที่ออกนโยบายแบบ top down เป็น supply side เนาะ
<laughs> จ้ะ
ออกมามันเฉียดเฉียดเฉียวพี่น้องประชาชนก็อยากจะเลือกคนเข้ามาบริหารเงินภาษีเองบ้าง
ไม่ต้อง จ้ะ
โดยเลือกคนในพื้นที่ที่คาดว่าจะมีความเข้าใจปัญหา
แล้วก็ต้องมีศักยภาพ
เพราะฉะนั้นเวลาเราเข้ามาเนี่ยเราต้องตระหนักว่าภารกิจหน้าที่เราคืออะไร ก็หมายว่าหน้าที่ของเราก็คืองบประมาณที่เราได้รับจัดสรรมาเงินภาษี ที่รับจัดสรรมา จะเอาลงไปทำประโยชน์ให้ประชาชนตามความต้องการได้อย่างไรอย่างมีประสิทธิภาพอันนี้คือบทบาทของเรา บึงบรเพ็ดนี่คือแท้งน้ำที่ใหญ่ที่สุดของนครสวรรค์แท้งเดียวเองที่มี186ล้านคิว186ล้านคิวเนี่ยถือว่าเป็นแท้งน้ำที่ใหญ่ที่สุด ทีนี้มันก็อยู่ที่ว่าเราจะบริหารจัดการอย่างไรที่เอาน้ำตรงนี้นอกจากว่าเป็นเรื่องของระบบนิเวศเป็นเรื่องของธรรมชาติที่เราจะต้องอนุรักษ์ไว้เราจะผันน้ำจากตรงนี้ไปช่วยภาคเกษตรอย่างไรอันนี้ก็คือปัญหานะแต่ว่าอบจ.เราเนี่ย เราสามารถบริหารจัดการน้ำได้ไม่เกิน2ล้านคิวนี่186ล้านคิวเพราะฉะนั้นเราก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะเข้าไปดูแลเพียงแต่เราช่วยประสานความต้องการชาวบ้านว่าช่วงไหนที่จะให้ผันน้ำไปช่วยโดยเฉพาะที่ในเขตของอำเภอท่าตะโกบึงบรเพ็ดนี่ก็คือ นายอำเภอ3คนนายอำเภอเมืองนายอำเภอชุมแสงนายอำเภอท่าตะโก7อบต.
เจ็ดอบต
มีประมง
ค่ะ
มีเขตห้ามล่า
ค่ะ
มีอบจ.ตรงนี้ที่เช็คอินสถานที่ท่องเที่ยวนะมันมีหลายหน่วย
ค่ะ ก็เนี่ยห้าหน่วยงานใหญ่ๆ
ที่ มีหลายหน่วยที่จะต้องช่วยกัน feedback เป็นอย่างไร feedback ก็คือประชาชนพึงพอใจ คนอบจก็มีกำลังใจในการทำงานนะขวัญกำลังใจมันก็ตามมาโรงเรียนที่อยู่ในความดูแลของเราที่ถ่ายโอนมาก็โรงเรียนจิรประวัติ โรงเรียนค่ายจิรประวัติเดี๋ยวนี้เปลี่ยนชื่อเป็นโรงเรียนสวนกุหลาบเพราะเอาไปเข้าเป็นเครือข่ายของสวนกุหลาบ มันก็จะมีระบบการศึกษาระดับมาตรฐานของกระทรวงศึกษาอยู่แต่ที่เราเพิ่มเติมไปก็จะเป็นเรื่องของ skill พิเศษ skill ที่จะเป็นพื้นฐานในอนาคต เรามีอาจารย์สอนภาษาจีนเพิ่มเติมเข้ามาแล้วก็เรามีครูในเรื่องของเทคโนโลยีโดยเฉพาะเรื่อง robot เราส่ง robot ไปแข่ง ระดับชาติเนี่ยนะ ตอนแรกแข่งแบบ open เลยแข่งกับภาคเอกชนเขาเลยนะเอานักเรียนเราเนี่ยแข่งกับภาคเอกชนเราได้ที่9ของประเทศแต่ที่9ของเราเนี่ยเราได้ Best Design คือการออกแบบยอดเยี่ยม จากภูมิปัญญาดั้งเดิมเนี่ยคืออาชีพที่สืบต่อกันมาส่วนมากของนครสวรรค์เรามีในเรื่องของผ้าทอการย้อมผ้ามีทั้งหมด18กลุ่ม เราก็ลงไปสนับสนุนหมดอ่ะก็มีเพาะปลูกประมงปศุสัตว์ก็มีทั้ง3แบบประมงก็รอบๆบึงบรเพ็ด แล้วก็เป็นหย่อมๆตามพื้นที่ลุ่มของต่างแต่ละอำเภอใช่ไหมอันนี้เป็นเรื่องของประมงแต่เกษตรเนี่ยภาพรวมก็ถ้าเป็นพื้นที่ส่วน ที่ราบตอนกลางเนี่ยก็เป็นทำนาถ้าเป็นที่สูงถ้าเป็นลูกฟูกตะวันออกคือทางหนองบัวไผ่สาลีตากฟ้าเนี่ยก็จะเป็นในเรื่องของพืชไร่ พื้นที่5 ล้านกว่าไร่เนี่ย4 ล้านกว่าเนี่ยเป็นพื้นที่เกษตร เพราะฉะนั้นเราถ้าเราจะแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจรากหญ้าเราต้อง ไปในกลุ่มของเกษตรกร เรามีถนนที่เรารับถ่ายโอนมา112สายทางถ้าเป็นถนนเส้นอื่นเนี่ย มันก็อยู่ที่ว่าเกินศักยภาพของอบตหรือไม่ถ้าไม่เกินอบตต้องทำแต่ถ้าเกินศักยภาพของอบตเราทำหรือว่าเชื่อมต่อระหว่าง2อบตเราทำ อันนี้เป็นเรื่องของถนนแต่ถ้าเป็นสาธารณูปโภคอย่างอื่นเรื่องไฟฟ้า เรื่องประปาอันนี้เป็นเรื่องของเทศบาลกับอบตผมเอาความต้องการชาวบ้านมาเป็นอันดับหนึ่ง
โอ้ย
ไอ้ส่วนนโยบายที่มาจากตรงโน้นให้ทำอย่างโน้นอย่างนี้เนี่ยผมเอาอยู่ที่2
การที่ชุมชนได้มีพื้นที่ในการจัดจ่ายแล้วก็มีที่ขายเนี่ยท่านก็ส่งเสริมและนี่ที่สำคัญเนี่ยค่ะฟรีด้วยนะคะท่านผู้ชมเพื่อให้ชาวบ้านมีรายได้นะคะแล้วก็ทำให้ชุมชนเข้มแข็ง
เพราะว่านโยบายจากท่านนายกอะครับท่านมุ่งเน้นก็คืออยากจะให้เจ้าหน้าที่ของเราอะครับได้พัฒนาได้ทำเองโดยที่ไม่ต้องจ้างใครครับ
ใช่ไหม
ใช่ครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของดอกไม้เรื่องของบรรยากาศในงานวันนี้ครับก็เหมือนกันเราทำเองขึ้นมา
องค์การบริหารส่วนจังหวัดนครสวรรค์ทำที่เราคัดสรรสิ่งดีๆให้กับพี่น้องประชาชนนี่แหละค่ะ ท่านพลตำรวจเอกสมศักดิ์จันทพิงค์ท่านไม่เคยนิ่งเรื่องคุณภาพชีวิต
จะได้แบบว่าให้เรามีรายได้เพิ่ม
ค่ะ
จะได้ไม่ต้องแบบเดือดร้อนไปกู้หนี้ยืมสินใครอะไร
นครสวรรค์เนี่ยเป็นเมืองที่มันมีแม่น้ำนะคะเป็นน้ำเป็นสิ่งสำคัญเพราะฉะนั้น
นั่น บอกว่าอะไรไหมปิงวังยมน่านไหลเข้ามาเป็นปากน้ำโพจระเข้ที่นี่จะไม่เหมือนที่อื่น
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะมันจะเป็นจระเข้พันธุ์ของนครสวรรค์นะคะที่
อ้าว
เห็นไหมคะด้านหน้าเนี่ยค่ะจะท้องเขาจะสีเหลืองจะไม่เหมือนกับที่อื่นนะคะซึ่งมันเป็น พันธุ์ของบึงบรเพ็ดเนี่ยค่ะของนครสวรรค์ค่ะที่นี่นะคะเรามีในส่วนของโรงแรมที่พักนะคะโรงแรมที่พักเรามีถึง39ห้องนะคะ39ห้องมีรีสอร์ทอีก4หลังมีบ้านทรงไทยนะคะบ้านทรงไทยอีก2หลังนะคะแล้วยังมีลานกางเต็นท์ให้สำหรับนักท่องเที่ยวที่ชอบสาย adventure ที่ชอบเต็นท์ชอบอะไรลักษณะอย่างนี้
คือเสพธรรมชาติแล้วก็
ทุกคนมีส่วนร่วมแล้วก็ไอการจ้าง คนงานเข้ามาเนี่ยก็คือคนก็จะเป็นคนละแวกแถวเนี้ยค่ะละแวกบึงบรเพ็ด
ทำให้มีงาน
ใช่ทำให้มีงานค่ะทำให้มีงานแล้วก็เขาก็จะเกิดความรักในถิ่นฐานของตัวเองคืออ๋อนี่มันบ้านตัวเองเป็นที่ทำงานเป็นแหล่งรายได้ของตัวเองเขาก็จะอยากทำกับเรา
นครสวรรค์เนี่ยกลางวันวันเดียวเนี่ยกินไม่หมด กลางคืนทั้งคืนก็กินไม่หมดถ้ามาแล้วเที่ยวมาพักแล้วท่านจะเห็นว่าเสน่ห์ของนครสวรรค์และที่บึงบรเพ็ดนี่ก็มีแหล่งที่เที่ยวมากมายของเราถ้ามาถึงเนี่ยต้องกินอะไรถ้ามาที่บึงบรเพ็ดเนี่ย
มันจะมีลูกชิ้นปลากายนะคะแล้วก็ทอดมันปลากายถ้าบอกเป็นบ้านเราก็อาจจะเรียกปลาเห็ด
ไป
นะคะแล้วก็มีพวกของฝากของอะไรเยอะแยะมากมายเลยค่ะแล้วก็อาหารหลักของเราก็คือจะเป็นปลาน้ำจืด
เนี่ยนะ
ที่จะรสเด็ดมากนะคะ
แล้วก็ขนมอ่ะขนม
ก็มีโมจิครับที่หลักๆเลยนะหลักๆเลยก็มีขนม
ไดฟูกุ
โมจิไดฟูกุปุยฝ้าย
นี่เนี่ยซื้อไปฝากคนนี่ประทับใจรู้ว่ามาจากนครสวรรค์เลย
ครับถ้าโมจิก็รู้เลยมาจากนครสวรรค์เลยใช่ครับ
แล้วที่สำคัญมีอยู่อย่างนึงที่ตรงพื้นที่ท่านเลยนะก็คือ
เป็นเครื่องปั้นดินเผาเขาของบ้านมอญบ้านมอญเนี่ยถือว่าส่งออกอย่างแถวที่โคราชอะไรพวกนี้ที่เราเห็นเนี่ยเครื่องปั้นดินเผาทั้งหมดเนี่ยส่วนใหญ่มาจากบ้านมอญของตำบลบ้านแก่งอำเภอเมืองนครสวรรค์ทั้งหมด เราเนี่ยเป็นคนปั้นแล้วส่งวัตถุดิบตัวนี้ส่งขึ้นไปแล้วทางนิ้วน่ะเขาจะไปแกะลายจะไปทาสีอะไรก็แล้วแต่แต่ดินเนี่ยที่ของบ้านมอญเนี่ยที่ตำบลบ้านแก่งเนี่ยถือว่าเป็นดินที่ดีที่สุดในประเทศไทยนะครับ
ท่านผู้ชมเจ้าขาวันนี้ท้องถิ่นไทยเพื่อประชาชนเรามาอยู่กันที่องค์การบริหารส่วนจังหวัดนครสวรรค์ไปดูว่าท่านนายกและก็ทีมงานของเรา ทำสิ่งดีๆให้กับพี่น้องประชาชนอย่างไรไปชมกันค่ะ
การมีส่วนร่วมเนี่ยเราเริ่มต้นแต่แรกเลยไม่ว่าจะเป็นประชาชนหรือว่าข้าราชการหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง มีส่วนร่างแผนตรงนั้นมีส่วนในการหยิบยกปัญหา นำเสนอ ความต้องการ ก็นโยบายของเราก็คือว่าในเมื่อเราถูกเลือกมาให้บริหารจัดการเงินภาษีให้มีประสิทธิภาพตรงตามความต้องการของประชาชนประชาชนคือศูนย์กลาง อย่างที่ผมบอกข้าราชการทุกคนผมประชุม ปรับทัศนคติมาตั้งแต่แรกสร้างวัฒนธรรมองค์กรใหม่ประชาชนคือศูนย์กลางศูนย์กลางอะไร ประชาชนเป็นศูนย์กลางของปัญหา ศูนย์กลางของความต้องการคือดีมานด์ ศูนย์กลางของการรับประโยชน์จากสิ่งที่เรา ทำให้การที่อบจเราจะลงไปทำงานเราก็มีกรอบ อำนาจหน้าที่ที่เขากำหนด ใช่ไหม อย่างเช่นบอกว่า ยกตัวอย่างถนน ต้องเชื่อมต่อระหว่าง2อบตขึ้นไปก็มีตำบลเดียวอ่ะ มันก็ต้องเอามาเชื่อมต่อ กับตำบลของอำเภออื่น ต้องมาเชื่อมต่อกับชุมตะบงต้องมาเชื่อมต่อกับปางสวรรค์ซึ่งยุ่งยากมาก มัน
แล้วนายกทำ
บอกเชื่อมต่อ
แล้วนายกทำ
มันมีตำบลเดียวมันเชื่อมต่อใคร
เชื่อว่าใครอ่ะ
เชื่อมกับใครสองอบตมันก็ต้องไปเชื่อมกับเขตพื้นที่อื่นนายกคนอื่นเขาอะ
แล้วแบบ
อย่างนี้
เออ
มันไปเชื่อมกับกำแพงด้วย
มันก็ยุ่งยากอีก
เนี่ยอีกจังหวัดนึง
ถ้าทางตำบลนี้เขาไม่เอาด้วย ก็ทำไม่ได้
ทำไม่ได้
ก็ไม่ได้อีก
ด้วยระเบียบ ของกรอบและระเบียบเนี่ย
ก็ระเบียบเนี้ย
ใช่ครับใช่ครับ
หรือเกินศักยภาพของอบต
หรือ ถึงจะ
เกินศักยภาพเข้ามาต้องสำแดงบัญชี ถ้าตังค์ไม่พอก็เสนอมาเราถึงจะทำได้อันนี้มันก็มีกรอบเล็กๆนะแล้วก็ไปติดระเบียบของป่าไม้เขตห้ามล่าติดระเบียบของโน่นของนี่
โอ้โห
ซึ่งโอ้โหการแก้ไขปัญหาบางทีมันต้องรวดเร็วถูกไหม
ติดกำแพงติดอุทัย
อ่า
การทำงานของท้องถิ่นมันต้องไวแต่เราก็ต้อง
ต้องไว
ไปตามขั้นตอนไปตามโน่นนี่นั่นแต่ถามว่า เขาอนุมัติได้หมดไหมบางเขาไม่ได้ทั้งหมดเขาก็มีระเบียบของเขาอีกว่าน้ำนี่สำคัญมาก
ปวดหัวจี๊ดเลย
ใช่ครับ
ใครบอกว่ามีขบวนระเพชรใหญ่
แล้วถ้าหากว่า
โอ้
เรื่องน้ำไม่เรียบร้อย การค้าพาณิชย์ก็อย่าเป็นอย่างเงี้ยวันนี้การค้าพาณิชย์ในตลาดมันซบเซาเพราะอะไร เพราะภาคเกษตรกรภาคเนี่ย เพาะปลูกประมงปศุสัตว์เนี่ย ย่ำแย่กันเพราะเรื่องน้ำ ไม่มีตุ้งไม่มีตังกัน
ท่านก็ลืม
ก็ไม่มาเข้ามาจับจ่ายใช้สอยแต่ถ้าเราทำตรงนี้ฟื้นได้การจับจ่ายใช้สอยในตลาดจะดีขึ้น
โอ้มันก็
การค้าพาณิชย์มันจะดีขึ้น
มัน วนเลยนะ
ใช่ครับเป็นลูกโซ่เป็นลูกโซ่
มันเป็น ลูกโซ่เลย
การค้าพาณิชย์มันจะดีขึ้นทีนี้ถามว่าแล้วจะฟื้นตรงนั้นได้อย่างไรก็น้ำไงเพราะพื้นที่เกษตร 80%
นั่นน่ะสิเนี่ยมา
ตอนนี้ระดับถ่ายโอรบสตมาเต็มมืออีก
มหาศาลเลย
ปัญหามันเยอะมาก
เยอะสิ
งบประมาณไม่พอ ที่สำคัญคือถ้างบประมาณมันพอมันไม่เป็นไรแต่งบประมาณมันไม่พอ คืองานหนักเราไม่ว่าถ้ามันมีเงิน
อืม
ถ้ามีเงินเราบริหารจัดการได้อยู่แล้วระเบียบของสาธารณสุข
สาธารณสุขอย่าง
ระเบียบของสปสช ระเบียบของอบจ
ของอบต โอ้โห
3ระเบียบ
สามระเบียบ
เพราะฉะนั้นทำต้องไม่ขัดกับระเบียบทั้งคู่สามฝ่ายการรักษาเนี่ยยังเป็นหนี้อยู่เลยถามทุกโรงพยาบาลอำเภอมีโรงพยาบาลไหนไม่มีเป็นหนี้เป็นหนี้กันหมดนะช่วยกันคิดอ่ะหนึ่งไม่ขัดระเบียบใคร สอง ต้องคงการบริการทั้งหมดไว้พอดีของเราเนี่ยท่านสาธารณสุขบอกว่าเหมือนเดิมหมดอันนี้ชาวบ้านโอเคแล้วว่าการบริการ ไม่ลดน้อยถอยลงไป
ท่านผู้ชมเจ้าขาวันนี้เราจะเห็นว่าท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครสวรรค์พลตำรวจเอกสมศักดิ์จันทพิงค์ท่านมีวิสัยทัศน์ที่เด่นชัดคือการที่จะดูแลพี่น้องประชาชนและก็ลูกหลานที่จะก้าวสืบต่อไป จากคนรุ่นเก่าอย่างพวกเราเนี่ยก็ยังเป็นรุ่นอีกสายเลือดหนึ่งแต่คนรุ่นใหม่ที่ท่านจะต้องมองไว้ให้ลูกหลานมีจุดยืนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ท่านประธานสภาท่านชื่อ
ใช่ครับณรงค์พนมวันครับก็ตลอดระยะเวลา2 ปีที่ผ่านมา นโยบายที่ท่านให้คือนโยบายเชิงรุก ก็คือว่าสจทุกท่านเนี่ยครับจะต้องเข้าลงไปดูในพื้นที่รับฟังปัญหาทุกอย่างแล้วก็นำข้อมูลทั้งอย่างเนี่ยส่งเข้ามา ให้รวดเร็วทันใจครับนโยบายการตรงนี้ที่ตั้งแต่ท่านเดินทางเข้ามาเนี่ยครับที่เข้ามาอยู่ที่อบจเนี่ยเป็นนโยบายที่ผมว่ามันจับต้องได้แล้วก็ทำแล้วก็ชาวบ้านถูกใจ ครับเพราะวันนี้มันการทำงานเนี่ยผมบอกว่าอย่างที่บอกว่ามันเป็นนโยบายเชิงรุกการทำงานเนี่ยมันจะเข้าถึงประชาชนอย่างแท้จริงเพราะพวกผมเนี่ยเราทำงานอยู่เนี่ยเราเป็นสจที่ดูแลในเขตในพื้นที่แล้วเราก็จะมีทั้งนายกอบตทั้งกำนันผู้ใหญ่บ้านพอเวลาเกิดปัญหาอะไรปุ๊บเนี่ยข้อมูลข่าวสารเนี่ยมันจะรวดเร็วทันใจ แล้วก็ทำงานได้รวดเร็วอย่างที่บอกนะครับในระบบของเชิงรุกในวันนี้นะครับ
สจ.ชุติมาศิริรัตน์รองประธานสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครสวรรค์ค่ะ
อยู่เขต
อยู่เขตอำเภอลาดยาวค่ะ
โอ้ยอยู่ตรงนั้นบางคนมาก่อนกลัวลาดยาวกันมาก
ใช่ค่ะ แต่วันนี้ดีขึ้นเยอะค่ะดีขึ้นเยอะเลย
ลาดยาวที่นี่หมายถึงว่าลาดยาวที่คุกนะคะ
อ๋อ
แต่ที่นี่คืออำเภอที่เข้ามาแล้วท่าน นายกของเราเป็นไงบ้างครับ
คือสำหรับท่านนายกนะคะท่านพลตำรวจเอกสมศักดิ์จันทพิงค์เนี่ยท่านมีแนวคิดนะคะมีดำริกับทางสจทุกๆท่านนะคะว่าพวกเราจะต้องทำงานอย่างเร่งรัดและก็เร่งด่วนเพื่อที่จะแก้ไขปัญหาให้กับพี่น้องประชาชนนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องโครงสร้างพื้นฐานก็ดีไม่ว่าจะเป็นเรื่องกลุ่มอาชีพเรื่องสาธารณสุขต่างๆเนี่ยท่านก็ให้ความสำคัญในทุกๆด้านนะคะเพียงแต่ว่าณตรงนี้สจทุกคน ต้องเร่งรัดทำงานให้เร็วที่สุดนะคะเพื่อที่แก้ไขปัญหาความเดือดร้อนให้กับพี่น้องประชาชนค่ะ
อะไรที่มีปัญหาแก้ไขทันทีไหม
ทันทีเลยนายกคนนี้แก้ไขทันทีเมื่อมีชาวบ้านเดือดร้อนเข้ามาหานี่ท่านจะแก้ไขได้ทันที นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดเนี่ยจะมองความเดือดร้อนของชาวบ้านเนี่ยเป็นอันดับหนึ่งเลย ครับก็นายกคนนี้นี่ก็ ท่านตั้งใจทำงานจริงๆครับเพื่อชาวบ้านเราพี่น้องเราที่เดือดร้อนมานี่ ท่านจะ ทำให้ทันทีเลยครับท่านเดือดร้อนมาหาเนี่ยครับ
เรียกใช้ได้ตลอดเวลา
ตลอดเวลาครับ
เพราะประชาชนเนี่ยเป็นคนเป็นเจ้านาย
ครับใช่ครับ
ทำไปคิดไป
ปรับไป เยี่ยม
ค่ะในนามสมาคมอบจแห่งประเทศไทยนะคะ เป็นตัวแทนมอบ ขอบคุณท่านนายกอบจนครสวรรค์ค่ะ ที่ ให้การต้อนรับพวกเราเป็นอย่างดีค่ะท่าน
โอเคขอบคุณมากสวัสดีปีใหม่นะสวัสดีปีใหม่ฝากมาถึงท่านนายกด้วยนะ สวัสดีปีใหม่ทุกท่านคนที่เกี่ยวข้องข้าราชการทั้งหมดลูกจ้างทั้งหมดนะปีใหม่ก็ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญทั่วกัน
ประโยชน์ของพี่น้องประชาชนต้องมาก่อน